สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับอาวุธใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่จะเข้าประจำการในอนาคตอันใกล้นี้นะครับถ้าเกิดทุกคนเนี่ยได้เคยดูหนัง Star Wars หรือว่าหนังไซไฟอวกาศอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าอาวุธปืนของพวกทหารเนี่ยเขาจะใช้เป็นปืนเลเซอร์ถูกไหมซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะนะครับของการยิงลำแสงแล้วพุ่งไปโดนตัวตัวระเบิดอะไรเลยแบบนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังนะครับให้ความสนใจกับเทคโนโลยีอาวุธเลเซอร์นี้เป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งก็ได้มีการทดสอบประดิษฐ์ตัวต้นแบบขึ้นมาหลายรุ่น ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงเลเซอร์รุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า AHEL นะครับหรือว่า Airborne High Energy Laser นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยคือเลเซอร์พลังงานสูงติดอากาศยาน โดยบริษัท Lockheed อันโด่งดังนั่นเองนะครับบริษัท Lockheed เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผลิตอากาศยานให้กับสหรัฐอเมริกามาหลายสิบปีแล้ว ซึ่งมันเนี่ยถูกวางแผนไว้นะครับเพื่อไปติดตั้งให้กับเครื่องบิน เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ หรือว่า เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น Ghost Rider เนี่ยเป็นลำแรกนะครับซึ่งถ้าพูดกันแบบนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดว่าโอ้โหสหรัฐอเมริกาจะสร้างปืนใหญ่เลเซอร์ไปติด เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เหรอซึ่ง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเครื่องบิน gunship ที่คอยยิงสนับสนุนภาคพื้นจากอากาศนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยมันก็มีอาวุธอยู่ตั้งมากมายหลายอย่างเลยแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าเลเซอร์ AHEL เนี่ยที่จะเอามาถูกติดอยู่ใน เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ลำนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นแบบในหนังไซไฟอย่างที่เรานึกภาพกันนะครับถ้าเกิดเป็นในหนังเนี่ยโอ้โหปืนเลเซอร์ใน Star Wars Star Trek เนี่ยมันยิงใส่กันนะครับข้ามยานเนี่ยยานระเบิดตูมตามเลยถูกไหมหรือถ้าเกิดเป็นในหนังสายลับเนี่ยเราอาจจะเห็นเลเซอร์ที่ถูกยิงมาเป็นเส้นตรงและผ่านอะไรเนี่ยสิ่งสิ่งนั้นก็จะถูกตัดขาดไปถูกไหมครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ได้ถูกนำมาใช้แบบนั้นเลยเลเซอร์ AHEL เนี่ยนะครับมันเป็นอาวุธที่จะยิงพลังงานความร้อนออกไปเป็นลำแสงนะครับเพื่อไปโจมตีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงเป็นเป้าหมายเล็กอย่างเช่นอุปกรณ์สื่อสารเสาสัญญาณหรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์รถสายไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้าต่างๆเพื่อที่จะทำให้พลังงานความร้อนของตรงนั้นเนี่ยมัน overheat จนเกิดพังขึ้นมานะครับเพื่ออะไรเพราะว่านะครับ เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมันประกอบไปด้วยโอ้โหอาวุธทำลายล้างทั้งนั้นเลยถูกไหมบางทีกำลังทหารราบเนี่ยอาจจะต้องการกำลังสนับสนุนที่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธหนักพวกเขาอาจจะต้องการแค่การตัดไฟการตัดการสื่อสารเท่านั้นนะครับเพราะลองคิดดูหากหน่วยรบพิเศษเนี่ยต้องทำภารกิจแทรกซึมเข้าไปในอาคารของศัตรูเนี่ยหรือว่าต้องไปจับตัวประกันออกมาต้องเก็บกู้ข้อมูลอย่างเงี้ยจะใช้ปืนถล่มลงไปเนี่ยคงไม่ได้ถูกไหมการใช้อาวุธเลเซอร์เพื่อสนับสนุนดังกล่าวเนี่ยมันเนี่ยนะครับจะเหมาะสมมากกว่าหรือแม้กระทั่งเคสที่ต้องตามล่าเป้าหมายที่ขับรถหนีเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่อยากจะจับตายเนี่ยก็สามารถใช้อาวุธเลเซอร์นี้เนี่ยนะครับจัดการกับตัวเครื่องรถยนต์ได้โดยที่แค่ทำให้เครื่องเนี่ยมันดับไปเฉยๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะอาจจะลดการสูญเสียการกระทบกระทั่งการปะทะกันสำหรับภารกิจทางทหารไปได้เยอะเลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูข้อดีอย่างอื่นของเจ้าอาวุธเลเซอร์นี้กันดีกว่า อาวุธเลเซอร์เนี่ยมีข้อดีตรงไหนอีกนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคือระยะทางของการโจมตีด้วยอาวุธเลเซอร์เนี่ยมันเนี่ยสามารถยิงได้นะครับจากระยะทางที่ไกลกว่าพวกกระสุน projectile เยอะมากๆและมันก็แม่นยำกว่าด้วยนะครับเพียงแค่เราเล็งและยิงเลเซอร์ไปตรงจุดที่เรากำหนดเนี่ยลำแสงมันก็จะถูกฉายไปตรงนั้นแหละครับผมให้คิดภาพเหมือน laser pointer ที่เราเล่นๆกันตอนเด็กๆกันแหละข้อดีอีกข้อหนึ่งของมันเนี่ยคือเสียงมันไม่มีนะครับผมเลเซอร์เนี่ยเป็นอาวุธที่โจมตีแบบไร้เสียงเพราะฉะนั้นอย่างที่เราได้บอกไปว่ามันเนี่ยสามารถถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการลับต่างๆได้นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเนี่ยได้เปรียบกว่าพวกปืนปกติเพราะอะไรเพราะปืนปกติเนี่ยนะครับต้องใช้กระสุนที่เป็นพวกกระสุนดินระเบิดนะครับที่มีทั้งหัวกระสุนปลอกกระสุนและก็ตัวดินขับของมันซึ่งกระสุนพวกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนเนี่ยมันมีน้ำหนักที่มากเลยนะครับซึ่งถ้าเกิด เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ลำหนึ่งได้บินออกปฏิบัติการเนี่ยก็ต้องมีกระสุนที่มากพอระดับหนึ่งถูกไหมแปลว่ามันก็ต้องมีที่ในการเก็บกระสุนเนี่ยมากพอสมควรนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นเลเซอร์เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเลเซอร์ใช้อะไรเป็นกระสุนต้องบอกเลยนะครับว่าเลเซอร์เนี่ยมันเป็นอาวุธที่ไม่ใช้กระสุนครับผมมันเป็นการเหมือนแบบใช้พลังงานเพื่อฉายเป็นลำแสงออกไปมากกว่านะครับให้ลองคิดภาพเหมือนไฟฉายแหละพวกเขาเนี่ยนะครับก็ต้องมีแหล่งพลังงานที่เป็นเหมือนอาจจะเป็นแบบแบตเตอรี่สักอย่างหนึ่งซึ่งการพกพาแบตเตอรี่ในอนาคตเนี่ยมันก็น่าจะมีเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นทำให้สามารถนะครับมีพลังงานได้มากขึ้นแล้วก็อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เล็กลงได้อันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะถามกันว่าพี่เจษแล้วอย่างนี้เนี่ยไออาวุธแบบนี้เนี่ยมันยิงคนได้ไหมนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆถ้าจะเอาไปใช้ยิงแบบ personnel อ่ะยิงคนคนเดียวเนี่ยมันก็ทำได้นะครับผมเพราะว่าเลเซอร์ที่ถูกยิงออกไปเนี่ยมันมีพลังงานถึงหกสิบกิโลวัตต์หกสิบกิโลวัตต์นี่ก็คือ หกหมื่น วัตต์ถูกไหมทุกคนลองคิดภาพตามนะแค่เลเซอร์กำลังสองร้อยวัตต์เนี่ยมันก็สามารถตัดกระป๋องโค้กได้ขาดแล้วนะครับผมถ้าเป็น หกหมื่น วัตต์เนี่ยยิงใส่คนก็น่าจะทะลุได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็ไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะถูกพัฒนาไปเป็นแบบ personal weapon หรือเปล่าแบบอาวุธแบบประจำกายหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ประเทศอื่นเนี่ยก็ได้มีการทดสอบไอ้ปืนเลเซอร์แบบคนถือแล้วเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นจีนอย่างเงี้ยก็เริ่มมีการทดสอบไอ้อาวุธชนิดนี้เหมือนกันแล้วนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยการใช้อาวุธเลเซอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ยังมีการทดสอบอีกหลายรุ่นหลายชนิดมากเลยแต่ไว้วันหลังเนี่ยเราค่อยมาพูดถึงกันนะยกตัวอย่างไว้เฉยๆนะครับมันจะเป็นเลเซอร์ที่เอาไว้ติดเครื่องบินขับไล่เลเซอร์ที่เอาไว้ติดเรือนะครับเอาไว้ยิงพวกโดรนหรือว่าอากาศยานลำเล็กๆได้หรือไม่ก็เอาไว้ยิงจรวดนำวิถีที่อยู่บนอากาศได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เจ๋งมากจริงๆโดยที่ตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นอาวุธเชิงรับซะส่วนใหญ่นะครับต้องคอยดูว่าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีเลเซอร์มันจะถูกประดิษฐ์ไปเป็นอาวุธในเชิงรุกที่เจ๋งมากขนาดไหนนะครับอย่าง AHEL เนี่ยก็ถือเป็นอาวุธเชิงรุกแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่รุนแรงมากสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องดูวิวัฒนาการของมันกันไปแล้วกันซึ่งบริษัท Lockheed เนี่ยนะครับก็ได้เริ่มโปรเจกต์นี้เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ โดยที่เขาเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะนำอาวุธชนิดนี้มาทดสอบกับเครื่องบิน เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ในการ test flight นะครับแล้วก็ปฏิบัติการจริงในช่วงประมาณปี สอง พันยี่สิบสอง ตอนต้นนะครับผมก็คอยดูกันไว้เลยว่าอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่อย่างใดนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเจ้าอาวุธเลเซอร์ชนิดนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาจริงๆนะมันเนี่ยนะครับจะเป็นก้าวใหญ่ของเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์เลยนะทุกคนมันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสงครามในอนาคตไปได้เลยนะครับอาจจะเป็นเหมือนในหนังไซไฟที่เราดูๆกัน Star Wars Star Trek เนี่ยอนาคตมันอาจจะเข้าใกล้ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก่อนจะจากกันไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งคลิปพวกอาวุธเลเซอร์เอาไว้ทุกท่านได้ดูกันเล่นๆก่อนนะครับว่าคอนเซปต์ของอาวุธเลเซอร์แห่งอนาคตเนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม bye bye ครับสวัสดีครับ
Around the globe, U S Air Force aircraft fly into harm's way. Laser weapon systems offer air crews an unprecedented capability to protect themselves and other assets and increase overall combat effectiveness. Lockheed Martin is bringing this capability to the warfighter sooner rather than later.
Texaco five one on station as fragged, five hours of playtime.
We're applying our decades of experience in developing relevant technologies, like a network of tactical infrared sensors that passively detects and tracks threats to aircraft operating in the area. Paired with proven acquisition and tracking algorithms and a reliable and producible laser pod to take those threats out.
Texaco five one, surface launch, bullseye, two seven zero fifteen.
Viper one, searching surface launch, bullseye two seven zero fifteen. Viper two, target hostile, bullseye three six zero twenty, forty-two thousand.
Viper two. Texaco five one, airborne missile launch, bullseye three six zero twenty, forty-two thousand.
Viper two, target air launch. Viper one, targeted surface launch, bullseye zero nine zero twenty, high, fast.
Viper two, targeted.
Viper one, engage surface launch. Lasing. Viper one, splash, surface launch missile, bullseye zero nine zero, one hundred forty.
Viper two, engaged, air launch. Viper two, lasing.
Viper two, splash, air-launched missile, bullseye zero eight zero, one hundred twenty. Texaco five one, threats faded. Established backing track as fragged.
At Lockheed Martin, we know combat aircraft. We know how to integrate and manufacture tactical pods that perform in harsh environments. And when it comes to laser weapon systems, we're proving ourselves in the lab and in the field, from detect to defeat, all the way down the kill chain. So when our customers are ready to roll, we're right there with them.